มาปลุกหนูทำไมหนูไม่อยาก
เฮ้ยเดี๋ยวรอด้วย
เฮ้ยมาหนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว เย้เฮ้ว้าวไปโรงเรียนสนุกจังเลยเฮ้ยครับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้นั่นมันอะไรนะถ้างั้นเราก็ต้องทำได้